ดูไม่ทันเลย
เปล่า
สัตว์ ทำมือ
นี่อ้วนอ้วน
ครับผม
แก๊งอะไรไม่รู้เขามาหา
ไม่มีเลยพี่ผมไม่ได้พกมายังมีปะ
เนี่ย
511
อันนี้มาคุยเหรอมาคุยเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ว่าไงสิว่ามา
พี่แม็กกับพี่เจ้าคุยเลยก็ได้
คือเมื่อกี้โดน แทง
สักครู่ครับโทษทีครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับพี่อ้วนผมมีกล่องตี11กล่องเอาไหมครับ
มาแลนชมพูได้เลยครับมาแลนชมพูได้เลย
ได้ครับได้
ครับผม อ่ะครับผมโทษทีเมื่อกี้ขอโทษด้วย
ครับ
ครับผม
คือเมื่อกี้โดนแทงที่สายไฟ
ครับผม ก็คือตอนนี้โอเวอร์คุมงานดำทุกงานครับ
ที่พี่บอกว่าถ้าจะทำมีอะไรต้องมาคุย
ใช่ครับใช่
เนี่ยครับ นี่พี่ผมมาคุยแล้ว
ตามหาคนสองคนครับ
คนสองคน
ใช่ครับใช่ ผมมีแค่เบอร์ ถ้าลากคอมาได้คือตอนเนี้ยด้วยความว่าเราเป็นแก๊งเราใส่ชุดแก๊งฮูดแก๊งอยู่แล้ว ถ้าเราทำข้อตกลงกับผมเราตกลงที่จะทำงานดำเราทำได้เลยครับเพราะว่าเราเป็นชุดแก๊งอยู่แล้วเราก็ใส่ชุดแก๊งทำงานดำตลอด แต่แค่ระหว่างที่ทำงานดำไปด้วยก็ต้องตามหาคนสองคนให้กับผม เขาเป็นประชาชน
ถามได้ไหมครับคือเขาทำอะไรมา
มันบิดรถอาร์มสองมาคนหนึ่งครับบิดรถซื้อรถบิดเขา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือขายปูนต่ำกว่า ต่ำกว่าราคาค่าปรับครับก็คือขายต่ำกว่า
มันไม่ได้ขายมันปั่น
มันปั่นมันกวนต้องตีนะครับใช่
แต่คนนึงอ่ะไปบิดเงินคนพวกประชาชนมา
อันนี้เงื่อนไขคือถ้าเกิดพวกผมตามหาสองคนก็คือทำงานดำได้เลยใช่ไหม
ไม่ถ้าเราเป็นแก๊งอ่ะผมให้เราทำได้เลยครับถ้าเราตกลงที่จะรับแต่ ถ้าผมมารู้ทีหลังว่าเราไม่ได้คิดจะหาเลยแล้วเอาข้อตกลงนี้มาแค่เพื่ออยากจะทำงานดำ เราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ทำงานดำที่นี่ตลอดไปเลยเพราะผมก็จะถือว่าเราเป็นศัตรูกันตลอดเลย
สองคนพี่มีเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ที่มีคือมีแค่เบอร์เลย มันความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ มีแค่เบอร์
save พี่ save เบอร์ไว้
เรา
save เบอร์ไว้อะไรพี่แม็ก
เราเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรเดี๋ยวผมส่งให้ก่อน
พี่เบอร์ผมก็ได้ครับ30743
พี่ผมมีชื่อคนหนึ่งอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
แล้วผมส่งให้พี่เหรอ
คือมีกำหนดวันไหมครับ
ชื่อคนนี้คือของใครวะเบโล
ไม่แน่ใจอ่ะพี่ ไอออนเดี๋ยวเราเขาส่งให้ผม
คนนี้น่าจะเป็นเบอร์11544
ใช่ออนเดี๋ยว
เราส่งให้เขาด้วยดิเบอร์อะไรนะ30743ส่งให้เขาดิ ส่งชื่อให้
คือมีกำหนดวันไหมครับ
ไม่มีครับแต่ผมมีเวลาในใจ ของผมอยู่ แต่ตอนนี้คือยังถือว่ายังให้แบบหาเรื่อยๆก่อนเพราะว่ามันน่าจะยากระดับหนึ่งอยู่ครับ มันน่าจะยากระดับหนึ่งเพราะถ้าเกิดว่าทางนู้นเขารู้มากหรือที่อะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่เข้าเมืองเลยก็ได้ แต่ผมก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็จะไม่ให้ประชาชนทำงานดำ แก๊งทำได้แต่ก็ต้องมีข้อตกลงกับผม ก็คือต้องเนี่ยต้องตามหาไอ้2ตัวนี้ให้ได้ เบอร์42111เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิง
42111ครับ
ใช่ครับเป็นผู้หญิง แล้วก็ขอความร่วมมือก็คือทำงานดำใส่ชุดแก๊งนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือ ห้ามขายปูน กับสายไฟต่ำกว่าราคาค่าปรับคุณจะขาย800เท่าค่าปรับก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่แค่อย่าต่ำกว่าเด็ดขาด ถ้าคุณต่ำกว่าถือว่าเราผิดข้อตกลงกัน
อันนี้มี detail เพิ่มไหมครับมีแค่รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงเหรอหรือว่า
เหมือนเบอร์11544อาจจะผิวดำครับอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะนะยังไม่ชัวร์
11544
มันเปลี่ยนได้
ใช่แต่มันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้
ผมแนะนำ เมมเบอร์มันไว้แล้วแบบเจอใครหรือแบบเจอต้องสงสัยหรือแบบเอ๊ะสงสัยคนนี้หรือแบบอยากเช็คคนนี้ก็แค่ให้เขาโทรเข้าเครื่องเรา
ใช่ใช่ให้มันโทร
ไม่ใช่ก็บอกเขาไม่มีอะไรเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าแก๊งกำลังไล่เช็คหาพวกคนที่ ขี้โกง ในคนในประเทศอยู่ นะครับถือว่าช่วยกัน
มันไปบิดรถชาวบ้านครับมันลงทุนถึงขนาดที่ว่า เอาเพื่อนมันอ่ะปลอมตัวเป็นตำรวจมาทำเป็นคนกลางอ่ะแล้วมันก็บิดรถไปอ่ะ หน้าสนอ่ะ มันห้าวขนาดนั้น
แบบนี้มันกรณีเดียวกันกับไอ้ที่มันบิดรถไอ้คามาโชก่อนอันนี้มา
ใช่ใช่ใช่กรณีเดียวกันเลยครับ
คามาโชที่ผมซื้อให้น้องคนนั้นไปก็เบอร์นั่นแหละไอ้1144อะไร
ไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวนี้แหละตัวเดียวกันครับ
ถือว่าช่วยกันครับสงสารประชาชน
ครับถ้าเราตกลงเราก็ทำงานดำได้เลยครับเดี๋ยวผมแจ้งน้องๆไว้ว่าไม่ต้องยุ่งกับเรา
อันนี้ที่ส่งชื่อมานี่ของชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย
น่าจะเป็นชื่อผู้ชายครับน่าจะเป็นเบอร์11544ชื่อนี้นะอาจจะนะยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่อาจจะใช่
โอเคครับ
เพราะเหมือนตอนนี้มันไม่ได้มีแค่แก๊งผมตามหาแก๊งเราตามหา อีก 3-4 แก๊งก็ตามหาอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าผมก็ทำข้อตกลงไว้แทบทุกแก๊งเลย วันนี้ครับ
ได้ครับโอเคครับก็
ครับผม
เดี๋ยวผมบอกน้องๆแล้วกันว่าถ้าเกิดทำงานดำก็ให้ใส่ชุดแก๊งแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือรบกวนเรื่องหนึ่งก็คือทำงานดำใส่ชุดแก๊งครับผมจะได้ให้น้องๆเลิกไม่ต้องยุ่งอะไรด้วย
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
กระเป๋าเลยครับ
เลข770ครับ770
สอบถามนะ รถผมมาไหมครับ
รถ
โอเคที่มีคนเอารถ
เฮ้ยไอ้ใครคนไหนเอารถเข้ามา
ผมเอาไปทิ้งน้ำแล้ว
ทิ้งไปแล้วครับทิ้งไปแล้ว
ไปเผาแล้วกันนะครับโทษที
ได้
ครับผมพ่อหนุ่มแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปกดตังค์แป๊บนึง
ได้ครับ
โหดร้ายว่ะ
เฮ้ยเอาโทษทีไอ้น้องไอ้เหี้ย โอ้ยชนตายซะบอกกูดูทรงละโทษครับพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เหี้ยอะไรนี่มันดูวุ่นวายดีเนาะไอสัตว์ อ๋อใช่เหรอ ใช่เหรอคนเดียวกันเหรอ ผมจำชื่อมันไม่ได้ปะ
ไปทำไม
ก็บอกแล้วครับพ่อหนุ่ม
689ครับ
แซงกระเป๋าอะไร
234ครับ
ขอบคุณครับอ่ะอันนี้
ขอบคุณครับ
ใกล้ขึ้นได้แล้ว
นี่พี่ว่าหลับ
20K แกงละ 20K
สองมือ
ฮะ
นาสิต้า
GC มันได้บอสเว่งไปไงพี่มันเลย
บอสเบรกก็โดนไอ้ตู้บอกพี่ไม่ต้องพูดหรอก
พี่วันรับกล่อง
ไม่หมายถึงว่ามัน
รับ
แบบยืนได้นานกว่า
มี8กล่องครับพี่
พี่เปลหนูมีสี่
เลข770ครับเรากิฟได้เลย
มันคือมันก้ม
แป๊บนึงนะผมพิมพ์แล้วใช่แป๊บนึง
ยอม
ยอมเมื่อวานแม่ก็หมด
ยอมดิพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปดูพี่เปลดิ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย
ตามเราปะ
จกปะ
จกหรือไง
เราก็สาวดี
กองสามเลยอ่ะตึง
ด้วนน่ะ
ตึงตึง
อ๋อ ใช่เหรอมันคนเดียวกันเหรอ ใช่เหรอวะคนเดียวกันเหรอวะคนดู ถ้าอย่างนั้นก็เคยเจอมันแล้วแต่ว่าในเมืองผมก็ยังจำไม่ได้ดิถ้าอย่างนั้นไหนก็บอกอะไรครับก็บอกอะไร
ตลก
กระเป๋า275ครับ
เมื่อกี้
ก็เหี้ย
อาจจะยังไม่อาจจะยังแรงไม่พอ
ตังค์ไม่พอ
แต่งแค่นั้นเอง
นึกว่า4กล่องแป๊บนึง เราขึ้นมาเลย ใช่เหรอวะโอ้ยไอ้สัตว์โทษ
ไม่ชน
ไม่ชนภาพไม่ตรง กระเป๋านะ
275ครับพี่
โอเคไปแองเกล บัตรเดี๋ยวไปตรง